พบกับห้องเรียนออนไลน์ By คุณครูผ่อง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูผ่องจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยโลกสวยด้วยมือเรา ก่อนที่เด็กๆจะเรียนรู้นะคะ เราไปเรียนรู้สาระที่ควรเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ สาระที่หนึ่ง ความหมายประเภทสิ่งแวดล้อม สาระที่สอง การดูแลสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ สาระที่สาม การดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น สาระที่สี่ ความแตกต่างของสิ่งแวดล้อม สาระที่ห้า ประโยชน์ โทษ ของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้ ครูผ่องมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปท่องพร้อมๆกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ธรรมชาติสุขใจ ต้นไม้สูงใหญ่ กิ่งใบชูไหว อีกทั้งดอกไม้ สุขใจเมื่อมอง สัตว์พักอาศัย ร่วมอยู่เพื่อนพ้อง สามัคคีปรองดอง พวกพ้องสุขใจ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับคำคล้องจองที่คุณครูผ่องให้เด็กๆได้ฝึกท่องพร้อมๆกัน คำคล้องจองที่เราพูดถึงกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ ดอกไม้ สัตว์ป่า แล้วก็ความสามัคคีปองดองนั่นเองค่ะเด็กๆ สิ่งต่างๆพวกนี้นะคะเด็กๆ เราเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มเรียนในเรื่องที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่อง ความหมาย ประเภทของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง ไม่มีใครสร้างขึ้นมา อย่างเช่น ป่า ภูเขา แม่น้ำ ลำธาร ทะเล สัตว์ป่า ซึ่งเราจะพบเห็นได้อยู่ทั่วไปค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ความหมายของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้ เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองหรือสร้างขึ้นด้วยเหตุจำเป็น ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์ บ้าน ตึก เครื่องใช้ไฟฟ้า และสิ่งของอีกมากมายค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ประเภทของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ป่า ภูเขา แม่น้ำ ลำธาร ทะเล สัตว์ป่า ค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ประเภทของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น บ้าน รถยนต์ พัดลม ตู้เย็น โทรศัพท์ ของเล่นเด็ก โต๊ะ เก้าอี้ และสิ่งของอีกมากมายเลยค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่สอง เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ การดูแลสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เช่น ไม่ตัดต้นไม้ ไม่ทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ ปลูกต้นไม้ทดแทนเพื่อคืนสู่ธรรมชาติค่ะ ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ร่วมกันรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติก หันมาใช้ถุงผ้ากันดีกว่านะคะเด็กๆ ไม่เผาป่า หรือไม่ทำให้เกิดหมอกควัน หรือสร้างมลพิษ ทำลายชีวิต ทำลายสิ่งแวดล้อมกันนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่สาม เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ การดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ไม่ทำลาย ไม่โยน และไม่วางของเกะกะค่ะ บำรุงรักษา เช็ดทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่สี่ เรื่องความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมกันค่ะ ความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เช่น คน สัตว์ ซึ่งมีชีวิตและสามารถเคลื่อนไหวได้ค่ะเด็กๆ ความแตกต่างของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สิ่งของ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ซึ่งไม่มีชีวิตและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ห้า ประโยชน์และโทษของสิ่งแวดล้อมกันค่ะ มาดูประโยชน์กันนะคะ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น ที่อยู่อาศัยของสัตว์ ให้ออกซิเจนกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์ บ้าน ตึก เครื่องใช้ไฟฟ้า และที่สำคัญให้ความอบอุ่นและเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ด้วยค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้โทษของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หน้าฝน ถ้าเกิดว่าฝนตกแรงๆ ก็จะทำให้เกิดน้ำท่วม ส่วนหน้าร้อนนะคะ อากาศก็จะร้อน อาจทำให้เกิดภัยแล้งได้ค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้โทษของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อสนองความต้องการของตนเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันตรายจากของมีคม อันตรายจากท้องถนนค่ะ ก่อนจบการนำเสนอ ครูผ่องมีคลิปวิดีโอ รักโลก รักสิ่งแวดล้อม มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ
คุณธรรมจริยธรรมพื้นฐานในสังคมไทย ห้า ประการ เสนอตอน รักโลก รักป่า
ปิดเทอมแล้วทำไมหนูยังต้องตื่นเช้าด้วยล่ะคะ
ตื่นเช้าอากาศสดใสดีออกและที่สำคัญนะ วันนี้พ่อจะพาทุกคนไปเที่ยวสวนสาธารณะกันด้วยล่ะ
สวนสาธารณะผมเบื่อแล้วอะครับ ไปสวนสนุกแทนได้หรือเปล่า
แต่สวนสาธารณะที่พ่อจะพาไปวันนี้น่ะ รับรองว่าลูกๆไม่เคยไปมาก่อนแน่นอน
พ่อขานี่มันป่านี่คะ
วันนี้พ่อจะพาลูกๆมาสวนสาธารณะที่แท้จริง พ่อจะพาเราทุกคนมาปลูกป่ากัน
พ่อครับ ทำไมเราต้องมาตากแดดปลูกต้นไม้กันแบบนี้ด้วยล่ะครับ
ใช่ค่ะ ร้อนก็ร้อน น้องฟ้าตัวเปียกเหงื่อหมดแล้วเนี่ย
แล้วลูกรู้ไหมล่ะจ๊ะ ว่าที่โลกเราร้อนขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย เป็นเพราะอะไร
ร้อนขึ้นเพราะมลพิษค่ะ คุณครูที่โรงเรียนบอกมา
แล้วลูกรู้หรือเปล่าว่าเราจะทำยังไงถึงจะช่วยลดโลกร้อนได้ล่ะ
เราก็ต้องช่วยกันปิดน้ำปิดไฟหลังจากใช้งานเสร็จแล้วครับ
เก่งมากจ้ะลูก แต่อีกหนึ่งวิธีก็คือการเพิ่มพื้นที่ป่า เพื่อที่เราจะได้มีต้นไม้ไว้สร้างอากาศบริสุทธิ์และดูดมลพิษให้พวกเราเยอะๆไงล่ะจ๊ะ
แต่วันนี้เราปลูกต้นไม้กันไม่กี่ต้นเองนะคะแม่
ลูกลองหันไปมองรอบๆสิจ๊ะ ถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ รับรองว่าต้นไม้จะต้องมีเต็มบ้านเต็มเมืองแน่นอน
อ้ายดีจังเลย ใต้ต้นไม้นี่เย็นสบาย อากาศก็สดชื่นสดชื่น ไม่ร้อนเหมือนกลางแดด
นี่ไงล่ะจ๊ะ ในอนาคตต้นไม้ที่เราปลูกไว้ก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มไม้สร้างออกซิเจนให้อากาศสดชื่นแบบนี้ล่ะจ๊ะ
ถ้ามีต้นไม้เยอะๆแบบนี้ อนาคตต้องน่าอยู่แน่ๆเลย
เอาเด็กๆมาทางนี้จ้า มากินขนมแสนอร่อยที่คุณแม่ทำมาให้กันดีกว่านะ พ่อเริ่มหิวจนตาลายแล้วเนี่ย
นี่มื้อนี้แม่ทำสุดฝีมือเลยนะ
คอยดูนะ วันนี้เมฆจะกินให้เกลี้ยงเลย จะไม่สร้างขยะเพิ่มให้โลกแม้แต่ชิ้นเดียว
แหมพี่เมฆปกติพี่เมฆก็กินหมดไม่เคยเหลืออยู่แล้วนะ ช่วงเนี้ยดูพี่เมฆอ้วนๆขึ้นมากด้วยนะเนี่ย
นอกจากการปลูกต้นไม้ เหมือนที่พี่เมฆและน้องฟ้าทำ ยังมีอีกหลายวิธีในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า เช่น ปิดน้ำปิดไฟหลังการใช้งานเสร็จนะคะ
ถ้าพวกเราทุกคนใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีเหตุผล ประหยัด รู้คุณค่า และรู้จักทำขึ้นเพื่อทดแทน เช่นการปลูกต้นไม้ แบบนี้ ธรรมชาติของเราทุกคน ก็จะอยู่กับเราได้นานยิ่งขึ้นนะครับ
นี่ถือว่าเป็นหน้าที่ของทุกๆคนบนโลกที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันด้วยนะคะ
เรามาร่วมกันรักสิ่งแวดล้อม รักธรรมชาติกันนะครับ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย
คนละไม้คนละมือ รับรองว่าเราจะมีทรัพยากรใช้กันไปยาวนาน ตราบนานเท่านานเลยล่ะค่ะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเสริมให้ทุกคนทำดีมีจริยธรรม
ก่อนจบการเรียนรู้ คุณครูมีคำถามเพื่อให้เด็กๆได้หาคำตอบ คือ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอ ยกตัวอย่าง สิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมา คนละสามอย่าง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในชั้นเรียนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ